มาแล้วจ้าวันนี้จะพาทุกคนออกมานอกเกาะนะคะทุกคนค่ะเพราะนัทต้องไปทำธุระที่สงขลานะแม่วันนี้เราอยู่กันที่บ้านในดอนสักนะคะทุกคนค่ะต้องบอกก่อนว่ามาเจอร้านโจ๊กตอนตี 4ค่ะแม่ชื่อร้านโจ๊กพารวยนะคะทุกคนค่ะที่นี่ไม่ได้มีแค่โจ๊กนะจ๊ะมีปาท่องโก๋มีโอวัลตินมีชามีกาแฟเด้อมีขนมจีบซาลาเปาข้าวหมูฝอยนะคะทุกคนค่ะน่าจะบอกว่าปาท่องโก๋เขาคือเด็ดมากหอมใบเตยสุดๆค่ะทุกคนและตัวปาท่องโก๋เขานะคะก็คือนุ่มสุดๆนะแม่ขายตัวละ2 บาทนะจ๊ะทุกคนค่ะปาท่องโก๋ก็คือทำใหม่ทำสดทุกเช้านะจ๊ะมีโจ๊กนะจ๊ะทุกคนค่ะโจ๊กใส่ไข่นะคะแม่ตัวนี้ก็คือ 40 บาทเด้อให้มาเยอะเหมือนกันนะคะทุกคนค่ะเกือบเต็มถ้วยเลยต้องบอกก่อนว่าโจ๊กของเขามีความหอมกระดูกนะคะทุกคนเนื้อโจ๊กมีความละเอียดนะคะทุกคนค่ะทานแล้วมีความใส่ใจมากๆค่ะแม่ส่วนชากาแฟนะคะทุกคนค่ะแก้วใหญ่ๆแบบนี้ 30 บาทจ้ะแม่จ๋าเข้มข้นสุดๆเลยค่ะทุกคนค่ะดูเช้าๆก็คือชื่นใจมากๆเด้อใครที่ไม่ทานหวานนะคะ สั่งแม่ค้าเป็นหวานน้อยได้เลยค่ะทุกคนค่ะเข้มข้นเหมือนกันจ้าและห่อนี้ก็คือ 25 บาทค่ะข้าวเหนียวหมูฝอยนะคะ ทุกคนค่ะให้มาเยอะเหมือนกันแม่ให้ข้าวเหนียวมาปั้นใหญ่ๆนะคะ อิ่มตอนเช้าไปเลยค่ะทุกคนค่ะนี่และตัวนี้เป็นสิ่งที่ชอบมากเลยแกปาท่องโก๋นะคะที่นัทบอกว่ามันมีกลิ่นหอมนะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็นุ่มมากๆเด้ออ๋อเกือบลืมบอกทุกคนไปแล้วนะคะ ว่าร้านเขาอยู่ก่อนสี่แยกบ้านในนะคะ ทุกคนค่ะใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะแม่หรือว่าแวะมาทำธุระนะคะ อย่าลืมแวะไปชิมดูเด้ออร่อยค่ะ